สวัสดีครับพี่น้องผักพื้นบ้านวันนี้ขอนำเสนอบรรยากาศข้างบ้านนะครับ มี ต้นไม้หลายชนิดนะครับในกระถางที่เห็นนี้ มีทั้ง ขนุน ยอดหมุยมะยม เพาะไว้ครับมีเมล็ดก็โยนโยนลงไป ก็ ขึ้นเป็นต้นอ่อนๆ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากครับปล่อยไปตามยถากรรม ถ้ารอดก็เอาไปปลูกเอาไปขายได้นะครับ ต้นมะกอกป่า ต้นมะรุมเพิ่งปัก เอากิ่งมาปัก ประมาณสามเดือนได้นะครับ แตกยอดอ่อน ตัดไปขาย กำละสิบบาทขายได้ครับ ต้นกล้วยน้ำว้า ข้างบ้านต้นพริก พริกหยวกครับผม เอาเม็ดไปหว่านหว่านขึ้น กระถางนี้ก็ประมาณสิบต้น ตามด้วยยอด มะระขี้นก มีเม็ดแก่ๆเอามาปลูกได้ครับผม พริกหยวกมะระขึ้นด้วยกัน ยอดมะระขายดีครับผมกำละสิบบาทสิบบาท ไม่ได้ดูแลอะไรมากครับผมแค่รดน้ำอย่างเดียว ต้นดาหลาเพิ่งปลูกได้ประมาณ สามเดือน ยังไม่ออกดอก นะครับ ส้มแขกหรือส้มควายยอดอ่อนกินกับ น้ำพริกขนมจีนอร่อยครับโกโก้ กล้าต้นต้นโกโก้ครับ กิน เนื้อแล้วเอาเม็ดมาปลูก ต้นพริกเหลืองพัทลุงครับปลูกในกระถาง ออกดอกงาม ว่านหางจระเข้ เวลาโดนน้ำร้อนลวกนำไปรักษาได้ หรือว่านำไปเชื่อม อร่อยมากครับ ต้นพริกด้วย ชี้ฟ้า ต้นมิราเคิลต้นอัศจรรย์นะครับปลูก รวมกันในกระถางเดียวกัน ครับ ต้นอัญชันต้นคูนนะครับ กล้าต้นคูน ต้นชมพู่ดานชมพู่สีเหลืองครับ ต้นโสมผัดยอด ใส่น้ำมัน ผัดอร่อยครับ ใบกล้วยป่ามีกล้วยป่าด้วยปลูกในกล่องโฟมครับ ยอดมะกอกป่าต้นสวรส ต้น ผัก ผักน้ำ นะครับ มีพริกเสริม แล้วก็วอเตอร์เกสนะครับผักวอเตอร์เกสส้มปล่อย ซุ้มนี้มี ต้นไม้ เถาวัลย์เยอะครับ ใบพาโหมใส่ข้าวยำแก้โรคเบาหวานได้ ทำหั่นตากแดดทำเป็นชา กล้วยหอมทางเกษตรให้มาปลูก เพิ่งปลูกได้ สามสี่ เดือนแตกยอดอ่อนใบอ่อน ยังไม่โตครับต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับลำต้นยังเล็กอยู่เลย นะครับ ขอบคุณทางเกษตรยอด ตำลึง ต้นหม่อนใบหม่อน ลูกหม่อนแดงกำลังสุกนะ ถ้าสุกก็จะออกลูกดำๆนะครับ เก็บไปขาย ขีดละ สิบบาทครับ หรือจะเอาไว้กินเองก็ดี ส่วนใบก็ทำ ชาได้นะครับ ตรงนี้ต้นออดิบต้นโชนปลูกไว้นะครับหน้าแล้งไม่งาม ที่เห็นยอดอยู่โน่นต้น มะม่วงเบา เพิ่งออกลูกได้กินช่อ หนึ่งช่อนะครับ ยังไม่ออกเต็มที่ใบหูเสือ กินกับลาบก้อยอร่อยครับผม กำลังงาม กระถางนี้คือก้าต้นมะกอกป่า นำไปขายได้ต้นก้าต้นมิราเคิลนะครับต้นอัศจรรย์ แหนแดงนะครับปลูกใน ถังเขียว ใส่ต้นไม้งามมากเลยครับแหนแดงเป็นปุ๋ยอย่างดี อ่านี่มันห้านาทีมันสำปะหลังทำขนมอร่อยมากครับ เพราะใส่ถุงพลาสติกไว้ครับพี่น้องอพอถึงเวลาเอาไปปลูกต้นมันปูแตกยอดอ่อนกินกับขนมจีน อร่อยมากเลย ใบเตย ผักกูดนะครับปลูกรวมกันหน้าบ้านนะครับ พี่น้องข้างบ้านก็นำ ไป ใช้ประโยชน์ได้เยอะต้นมะ พุทธซ้อนครับผมออกกำลังออกดอกสวยงามเลย มีอยู่ หน้าบ้านนะครับ ปลูกรวมกัน ใบชะพูต้นงาช้างงาช้างออกดอกสวย อันนี้ใบบอระเพ็ดครับผมตะไคร้บ้าน ปลูกใส่กล่องโฟม ต้นส้มจี๊ดนะครับเพิ่ง ออกลูกได้เล็กๆนะครับยังไม่โตส้มจี๊ด แทนมะนาวได้นะครับเปรี้ยวนะครับดอกเข็มต้นเข็ม ใบพลูหน้าแล้งไม่งามนะครับพลูสำหรับเคี่ยวหมาก ขายได้นะครับ ยอดพลูใบพลู ใบมกยอดมกมัน ครับไผ่ ตรงลืมแล้งยอดกระถิน ต้นไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้ง ขายดีครับเป็นพืชเศรษฐกิจ ทำหน่อไม้ดอง หรือว่าแกง หน่อไม้ หน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิยอดมะขามอ่อนครับ ยอดมะขามอ่อนใส่ต้มปลา อร่อยมากเลยครับ ขายได้กำละสิบบาทนะครับตัดไปขายแล้ว ข้างบนนี้คือ ต้นหม่อนสูงมากครับ ปล่อยให้สูง ยอดแตะสายไฟนะครับมีใบยะนางอาศัยต้นหม่อนอยู่ ใบยะนางเวลาแกงหน่อไม้ก็นำ ไปขยี้นะครับหรือว่าเอาไป ปั่นกินน้ำ ครับ ส่วนนี้คือดอกไม้งามเลยครับข้างบ้านดอกมะลิหอม ตลบอบอวนเลยครับผมดอกมะลิ ดอกตูมๆกำลังจะบานนะครับตัดไป ตักบาตร ไปบูชาพระ บูชาพระในบ้านหรือว่าไปถวายพระที่วัด ครับผมมะยมกำลังโต สารพัดประโยชน์ครับมะยม ใบผมน้ำมนต์ได้ลูกเอาไปดอง กินกับน้ำพริกปลาหวานอร่อยมากนะครับ มะยมกำลังโตเลย ดกมากปีนี้ครับผมต้นมะยมหน้าบ้าน นิยม เอาไปปลูกหน้าบ้านนี่คือต้น ชำสาครับผมใบเป็นปุ๋ยอย่างดีปลูกต้นไม้งามครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดี